สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบ ชื่อดูไม่เพราะไม่เพราะ แต่อยากรู้ว่าชื่อของเขาทำไมถึงชื่อ ปีกแมลงสาบ หรือชื่อก้ามปูหลุด ตามไปดูมือเย็นให้จบในตอนนี้นะครับ ก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Tradescantia zebrina ชื่อ genus Tradescantia เป็นการตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ เจ้าของชื่อนี้ครับสำหรับชื่อชนิดหรือสปีชีส์ zebrina มาจากรากศัพท์คำว่าม้าลายครับก็คือ zebra นั่นเอง ถ้าเราเห็นตัวใบของเขา เราก็จะทราบดีครับว่าเขาจะมี ลวดลาย แต่ไม่ถึงกับละไม้คล้ายคลึงกับม้าลาย แต่ว่าการที่เขามีขอบใบสีเขียวอมม่วง สลับกับสีเขียวอมฟ้า หรือสีเขียวอมเทา สลับกันไปอย่างนี้ก็ทำให้เป็นลวดลาย และนี่จึงเป็นที่มา ของการตั้งชื่อว่าปีกแมลงสาบในภาษาไทยครับ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยไปละไม้คล้ายคลึงกับสันฐานของปีกแมลงสาบบางชนิดก็เลยได้ชื่อว่าปีกแมลงสาบ อีกชื่อหนึ่งคือก้ามปูหลุด ตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่หักเปราะค่อนข้างง่าย พอหักหลุดลงไป ก็สามารถที่จะไปงอกใหม่ได้ ง่ายมากๆครับ ก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบนะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบทางตอนใต้ของเม็กซิโกฮอนดูรัส กัวเตมาลา ก็จึงมีความคุ้นเคย แล้วก็มีสภาพภูมิประเทศในการขึ้นของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับประเทศไทย จึงเป็นต้นไม้ที่เติบโตได้ดีในประเทศไทยครับ นอกจากก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะอวบน้ำแล้ว ตัวเขาเองได้รับความนิยมอย่างยิ่งในการที่จะใช้เป็นไม้กระถางปลูกประดับในร่ม เราก็จะเห็นการที่เขาเลื้อยไปแล้วก็ยกต้นขึ้นแบบนี้นะครับ แต่อีกสักระยะหนึ่งก็จะทนทานไม่ไหวครับ ตัวเขาเองก็จะโน้มลู่ลงไป จึงทำให้รับความนิยมสำหรับเป็นไม้แขวนที่ห้อยเลื้อยยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารที่เราต้องการให้เขามีต้นไม้เลื้อยปิดความแข็งของพื้นผิวผนังอาคารนั้นก้ามปูหลุดจะช่วยได้เยอะเลยครับ สามารถเลื้อยยาวลงมาได้เป็นเมตรสองเมตร หรือสามเมตร สร้างความน่าสนใจให้กับพื้นที่ตรงนั้นได้มากเลย ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือจะมาทำการขยายพันธุ์ด้วยการแบ่งกอครับ กระเช้าเนี่ยผมได้มาจากการซื้อกระถางเล็กๆมามูลค่าประมาณสักยี่สิบบาท แล้วก็เอามาปลูกลงในกระเช้านี้ อันนี้ที่ที่ท่านเห็นนี่ก็คือประมาณสักไม่เกินสองเดือน ผมก็ได้ขนาดนี้แล้ว แต่เจ้ากระถางนี้เนี่ยเป็นกระถางที่เติบโตเต็มที่แล้ว แล้วก็เริ่มแน่น ครั้นจะ repotting หรือขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นอีกไม่นานนักก็จะเต็มอีกแล้ว ผมก็จะใช้วิธีการในการแบ่งออกเป็นสองกอวันนี้ครับ แล้วก็รวมถึงใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นด้วย ไปดูกันเลยครับ วัสดุปลูกที่เราใช้ในวันนี้มีวัตถุประสงค์ต้องเป็นวัสดุปลูกที่มีความอุดมสมบูรณ์ในระยะยาวนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการระบายน้ำดี สิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ประกอบด้วยสี่ส่วนด้วยกันครับ ก็คือดิน แล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือ แกลบดิบ อันนี้จะช่วยในการระบายน้ำแล้วก็ในที่สุดจะกลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุให้เราด้วย และต่อมาก็คือกาบมะพร้าวสับครับ ในส่วนนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำทำให้เกิดการระบายน้ำที่ดีขึ้น และส่วนสุดท้ายก็คืออินทรีย์วัตถุครับ ในส่วนนี้จะทำให้ ดินมีโครงสร้างที่ดี แล้วก็ มีธาตุอาหารให้กับพืชต่อไปในระยะยาว ทั้งหมดใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยครับ วันนี้เราจะทำการขยายพันธุ์โดยการแบ่งกอ วิธีการก็ ง่ายมากๆครับ สำหรับท่านที่เพิ่งมีโอกาสมาดูมือเย็นนะครับ ให้ทุกท่านใช้มือประคองเข้าไปที่ทรงต้นของเขานะครับ แล้วก็ค่อยๆพลิกกลับ ต้องทำโดยละมุนละม่อมนะครับ และสำหรับท่านสุภาพสตรี หรือแม้กระทั่งท่านสุภาพบุรุษก็ตาม ตัวกิ่งเขาเองไม่มียางนะครับ แต่จะมีลักษณะเป็นเมือกใสๆ อันนี้อันตรายต่อผิวที่ละเอียดอ่อน ให้ระมัดระวังนะครับ ถ้ามีการหักของกิ่ง ก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ด้วยเหตุนี้เองถ้าเป็นไปได้สำหรับท่านที่ ไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ ก็ให้แนะนำให้ใส่ถุงมือจะดีมากครับ พอประคองทรงต้นแล้วเราก็ค่อยๆดัน ลงไปที่ก้นกระถางนะครับ ถ้ายังไม่ออกอีกเนาะก็ให้ท่านใช้วิธีการบีบ นะครับ ช่วยด้วยนะครับเนี่ยนะครับแล้วค่อยดันออกมา เห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าของตัววัสดุเดิมเขาก็มีแกลบดิบอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วกระถางนี้สามารถจะจะแบ่งได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมต้องการให้กระถางที่ย้ายไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเติบโตแล้วก็มีทรงพุ่มที่สวยงามได้เร็ว ให้ท่านเล็งแนวนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มีดในการเฉือนลงไป เพราะว่าจะทำให้ กิ่งบางส่วนหรือรากบางส่วนเสียหายนะครับ ท่านใช้วิธีการบิ นะครับเนี่ยก็จะบิออกง่ายๆเองครับ ในวิธีการบิเนี่ยรากก็จะไม่ช้ำง่ายด้วยนะครับ เราก็ แยกเขาออกไป นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ง่ายมากๆเลย แล้วก็ระวังกิ่งข้างบน นะครับ เห็นไหมครับ ผมค่อยๆประคองก็จะไม่มี กิ่งหรือทรงต้นใดที่หักเลย ก้ามปูหลุดเป็นต้นไม้ที่มีระบบรากฝอย แล้วก็รากตื้นไม่ลึกมาก วันนี้ผมจึงใช้กระถางทรงตื้น เราก็ใส่ดินที่ผสมแล้ว รองพื้นลงไปก่อนครับ รองพื้นลงไปก่อนเลยนะครับ อ่าลองลงไปเสร็จปั๊บ เราก็เอา ก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบวางลงไปแบบนี้ แล้วเราก็รวบปลายใบอย่างเบามือเพราะว่าตัวกิ่งเขาค่อนข้างที่จะเปราะง่ายตามชื่อเขาละครับก้ามปูหลุดคือถ้าปูในธรรมชาติเนี่ยเราไปจับเขาแรงๆเขาก็ทิ้งก้ามเลยนะครับเหมือนกันเลยถ้าเราจับเขาแรงๆกิ่งก็หักก็ทิ้งตัวเหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ตัววัสดุปลูก ลงไปให้เต็ม แต่ก่อนจะเต็มสิ่งที่ผมทำเป็นประจำก็คือเราจะต้องใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วย เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วยนะครับเติมลงไปเลย หนึ่งกำมือ ไม่ต้องไปเขียมนะครับหรือไม่ต้องไปประหยัดนักเพราะว่าเขาจะค่อยๆละลายออกมาเป็นประโยชน์ ทำให้เราดูแลเขาง่ายขึ้นนะครับ ก้ามปูหลุดมีดอกด้วยนะครับแต่ในสภาพธรรมชาติอย่างบ้านเราที่ ไม่ได้มีแสงจ้ามากนักเพราะเราต้องไปวางไว้ในร่ม การที่จะติดดอกสีม่วงๆนี่นะครับก็จะ ยากหน่อย นะครับ ก็เติมลงไปให้เต็ม นะครับแล้วก็จัด หน้าจัดตาจัดทิศทางการไปของเขาสักนิดนึงเพื่อทำให้ทรงพุ่มเขาดูสวยงามในระยะยาว นะครับเมื่อกี้เราแบ่งเขามาสองต้นเนาะนะครับ แยกกันพอเรามาปลูกเราก็จัดทรงต้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยกิ่งหักแล้ว นะครับนี่มีร่องรอยการหักอยู่นิดหน่อยเราก็จะเอาไป ปักชำได้สำหรับต้นนี้ อันนี้คือต้นแรกครับสำหรับต้นที่สองเราก็จะไปปลูกอย่าง รวดเร็วครับ เสร็จแล้วครับก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบเป็นต้นไม้ที่ชอบร่มรำไรเขาสามารถโดนแดดโดยตรงได้นะครับแต่ขอให้เป็นแดดเช้าเท่านั้นแต่ถ้าดีที่สุดก็คือให้เขาอยู่ภายใต้สภาพร่มรำไรแบบนี้นะครับจะดีที่สุดเลย
Okay.
เป็นต้นไม้ที่ชอบดินที่มีลักษณะความชื้น ทั้งวันแต่ไม่ชอบแฉะผมเอาเจ้าต้นเปปเปอร์โรเมียเลื้อยใบด่างมาวางไว้ใกล้ๆด้วยให้ท่านพึงระลึกไว้เสมอเลยครับว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีความต้องการนิเวศแบบเดียวกันก็คือร่มรำไรแต่น้ำต้องไม่ชื้นแฉะสำหรับเจ้าเปปเปอร์โรเมียเลื้อยใบด่าง เขางดน้ำได้นะครับก็คือสักวันหนึ่งรดน้ำและอีกวันหนึ่งค่อยเว้นไปนะครับแล้วก็มาลดในวันต่อไป ก้ามปูหลุดก็ทำเช่นนั้นได้เช่นเดียวกัน เขาก็จะเติบโตได้ดีครับแต่ถ้าเกิดเราลดน้ำมากไปชุ่มฉ่ำไปอาการโคนเน่าใบเน่าจะตามมาทันทีวิธีการสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดเขาเน่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มเหี่ยว เฉาลงเรื่อยๆอันนี้ต้องระมัดระวังการนำไปใช้ในการตกแต่งสวนก็ ทำได้หลากหลายแบบตั้งแต่การใช้เขาเป็นไม้คลุมดิน ก็คือเอาวางไว้ต้นข้างหน้าสุดแล้วฉากหลังก็อาจจะเป็นต้นไม้พุ่มที่มีสีสว่างของใบเพราะว่าตัวเขาเองมีสีม่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะมีการยกใบให้เห็นตัวหลังใบที่มีสีม่วงเนี่ยชัด ก็จะทำให้เห็นความสวยงามส่งเสริมซึ่งกันระหว่างไม้พุ่มที่อยู่ด้านหลังด้วยถ้าเราใช้เป็นไม้คลุมดินเขาก็จะมีการยกตัวเป็นระยะระยะแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการยกขึ้นอีกนะครับก็จะทำให้ทรงพุ่มดูน่าสนใจ อีกอันหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือการทำมาเป็นไม้แขวนเขาก็จะมีทรงพุ่มที่กลมนะครับแล้วก็ห้อยย้อยลงรวมไปถึงที่ผมกล่าวไว้ในตอนต้นก็คือใช้เป็นไม้ในการที่จะเลื้อยลงตามผนังอาคารก็ทำให้ผนังอาคารต่างๆเหล่านั้นดูลดความแข็งลงอันนี้ก็ เจ้าก้ามปูหลุดทำได้ดีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากท่านนำไปไว้ในพื้นที่ร่มมากเกินไป ความชัดของสีใบที่เราจะเห็นว่าเขามีสีม่วง อมเขียวสลับสีเขียวอมเทา ต่างๆเหล่านี้จะเริ่มมีการกลืนกันนะอันนั้นเป็นสัญญาณให้ท่านรู้ว่าเราควรนำเขามาไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงพอสมควรคือเป็นแสงไม่ได้ไม่ได้เป็นแสงโดยตรงนะครับเป็นแสงจ้าที่ฟุ้งกระจายอยู่ก็จะทำให้เขาเติบโตได้ดีและมีสีชัดเจนขึ้นครับสาระดีๆเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงต้นไม้อย่างถูกใจอุปนิสัยของเขา มือเย็นสตูดิโอมีมาฝากท่านเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับถ้าหากท่านอยากรู้เรื่องราวการเพาะเลี้ยงต้นไม้อย่างถูกใจอุปนิสัยของเขาเชิญชวนทุกท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ แล้วถ้าจะให้ดีอยากรู้ว่ามือเย็นมีคลิปใหม่ๆอัปโหลดขึ้นมาหรือยังเชิญชวนท่านกดกระดิ่งหรือแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเราจะได้พบกันเป็นประจำ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ผมก้ามปูหลุดหรือปีกแมลงสาบและเปปเปอโรเมียเลื้อยใบด่างรวมถึงเจ้าหน้าวัวนะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ